ข่าวทุกคน วันนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับมองเป็นภาพเดียวกันครับบอสโจโยมนินทร์กำลังฝึกฝนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีความเป็นผู้นำและฝึกเป็นบอสน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้ทำหน้าที่ commentator ร่วมกับพี่เน็กนฤพลรวมถึงพ่อโจด้วยนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าใช้คำพูดได้ดีมากๆบนเวทีออดิชั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับน้องมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆแล้ววันนี้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าบอสโจโยมนินเนี่ยกำลังฝึกให้อีหลาเป็นผู้บริหารครับในการคัดคนเข้ามาครับทุกคนทำงานที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับรวมถึงการบริหารจัดการต่างๆที่ซอนุชเนี่ยกำลังฝึกฝนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้เข้าไปดูครับทุกคนในการทำงานของซอนุชในการแจกจ่ายเงินเหล่าบรรดาศิลปินแดนเซอร์ต่างๆนั่นเองครับเรียกได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆและน้องก็เก่งขึ้นมากๆเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ครับทุกคนน้องได้พูดบนเวทีนะครับขอบคุณรูปภาพจากพี่แอนดีไซน์ด้วยนะครับทุกคนน้องเนี่ยพูดเอาไว้นะครับบอกว่าสู้ไม่ว่าจะพ้ออีหยังก็สู้ค่ะสู้เอานะครับลุยเลยค่ะเจอปัญหาอะไรก็คือยางต่ำมันโลดอย่าไปย่านมันก็แค่ปัญหาซื่อๆมันไม่ทำให้เราตายด้วยค่ะเรื่องพวกปัญหาอีหยังนี่นี่คือข้อความที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดเอาไว้บนเวทีนั่นเองครับทุกคนหากพูดเป็นภาษากลางเนาะน้องก็อยากจะสื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็สู้เอานะคะสู้เอาค่ะลุยเอาเลยค่ะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรวิ่งตามมันเลยหรือว่าวิ่งชนมันเลยนะครับอย่าไปกลัวมันนะครับมันก็แค่ปัญหาเฉยๆมันไม่ทำให้เราตายเด้อค่ะอุ๋งอิ๋งก็พูดประมาณนี้พวกเรื่องปัญหาเหล่านี้อย่าไปกลัวมันนั่นเองครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีน้องๆที่เข้ามาออดิชั่นนะครับทุกคนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็มีครูบี้มีพ่อแหลมมีพ่อกันชัยด้วยนะครับทุกคนที่จะมาแบบว่าชิงตัวเอาแบบว่าไปอยู่สาวน้อยสองนะวันนี้คือแย่งกันสุดฤทธิ์เลยนะครับและมีคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าโดนตาโดนใจกรรมการมากๆน้องหญิงหญิงใช่ไหมครับจากรถแห่ยักษ์ขาวพนมซาวซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เล็งเอาไว้แล้วว่าลาอยากได้คนนี้ให้ไปอยู่กับลานะครับทุกคนซึ่งน้องหญิงหญิงสวยนะวันนี้แล้วก็เสียงดีมากๆเลยเนาะวันนี้อุ๋งอิ๋งก็เป็น commentator ได้ดีมากๆเราจะเห็นได้ว่าน้องมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆครับทุกคนแล้วก็ดูทุกคนจริงๆครับทุกคนที่มาร้องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็มีหลายคนเลยนะที่ใช้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านในการเข้ามาออดิชั่นนะครับทุกคนแล้วก็เพลงฮักลาที่ผาแต้มเนาะทุกคนเยอะมากๆเลยวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่มีฝันทุกๆคนด้วยกันแล้วกันครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือแบบอย่างมากๆแบบอย่างที่ดีที่ทำให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะเอาความฝันของตัวเองครับทุกคนมาบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นั่นเองครับทุกคนก็ต้องขอชื่นชมทุกๆคนจริงๆนะครับและวันนี้ เราได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็น commentator ไม่ใช่ว่าน้องเพิ่งมาเป็นนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยเป็นแม้กระทั่งรายการหมอลำไอดอลมาแล้วครับทุกคน เด็กคนนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าถึงจะเป็นเด็กแต่ศักยภาพของหนูนี่ได้นะ หนูก็ผ่านการประกวดมาเยอะเหมือนกันระดับจังหวัดเช่นเดียวกันครับทุกคนรวมถึงการที่มีรางวัลการันตีโอ้โหเยอะแยะมากมายครับอย่างคมชัดลึกอวอร์ดใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็หลายรางวัลขวัญใจหน้าฮ้านอย่างลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับน้องก็มีรางวัลการันตีครับทุกคนเพราะฉะนั้นสามารถเป็น commentator ได้แล้วสำหรับอิงเพชรบ้านแพงทุกวันนี้อายุไม่เกี่ยวหรอกครับทุกคนขอแค่วุฒิภาวะได้ แล้วก็มีความคิดความอ่านครับทุกคนแล้วก็สามารถวิเคราะห์แยกแยะในบุคคลนั้นๆได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีคุณสมบัติเหล่านั้นแน่นอนครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราได้เห็นว่ามีหลายๆคนเนาะที่ติดตามอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับแล้วก็เคยแบบว่าปลื้มอุ๋งอิ๋งด้วย แล้วก็มีการขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับจึงมาประกวดบนเวทีแห่งนี้ซึ่งเป็นเวทีแห่งความฝันจริงๆนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับทุกคนแล้วก็เราเห็นการทำงานของพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับมี step แล้วก็มีการวิเคราะห์เป็นอย่างดีครับทุกคนกับการเลือกคนเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกว่าไม่ได้ดูแค่เสียงร้องอย่างเดียวนะทุกคนเขาก็จะดูประวัติด้วยดูองค์ประกอบดูทัศนคติบนโซเชียลด้วยใช่ไหมทุกคนต้องเช็คค่อนข้างที่จะต้องเช็คให้ดีเลยนะครับทุกคนสำหรับประวัติของศิลปินต่างๆเพราะฉะนั้นพอเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วเนี่ยครับทุกคนต้องเริ่มมีชื่อเสียงอย่างทันทีเพราะฉะนั้นวุฒิภาวะบนโซเชียลเนี่ยต้องได้แน่นอนครับอย่างอิงเพชรบ้านแพงเนาะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆกับวุฒิภาวะบนโซเชียลของน้องนั่นเองนะครับโอ้โหทุกคนในการไลฟ์สดในครั้งนี้นะฮะเราก็จะเห็นได้ว่ามีการโปรโมท teaser ภาพยนตร์คายอ้อนะครับอยู่เป็นระยะระยะกันเลยทีเดียวครับทุกคนพ่อโจเขาตาแหลมคมอยู่แล้วนะวันนี้ใครที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยถือว่าคุณมีของอย่างแน่นอนครับทุกคนและแน่นอนวันนี้มีอุ๋งอิ๋งคือมาสกรีนเองเลยนะวันนี้นะครับทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้พ่อลูกคู่บุญนะครับเขาทำงานกันแบบสุดเหวี่ยงจริงๆพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อแบบสุดๆนะฮะแล้วก็มีการแบบว่ามาออดิชั่นในวันนี้อีกครับทุกคนก็ถือได้ว่า วันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเหมือนเป็นการฝึกตัวเองเนาะในการแบบว่าคัดคนเข้ามาทำงานนะครับแล้วก็ในหลายๆด้านศักยภาพต่างๆที่น้องมีเนี่ยตอนนี้ก็ถือได้ว่าพ่อโจกำลังฝึกฝนอยู่อายุ สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ ปีนะครับทุกคนกำลังเป็นวัยที่เรียนรู้นะครับแล้วก็กำลังเก็บเกี่ยวเนาะประสบการณ์ในการบริหารงานต่างๆกับพ่อโจเลยทีเดียวครับก็พ่อโจเนี่ยบอกว่าเผยในสื่อข่าวสื่อดังสื่อหนึ่งเลยนะบอกว่าตอนนี้ก็ฝากฝังลูกสาวเนี่ยแหละครับทุกคนเนาะกับการที่แบบว่าจะมาช่วยพ่อบริหารอย่างพ่อโจไม่อยู่อย่างนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็สามารถบริหารคนได้สามารถดูแลในส่วนต่างๆได้ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนไม่มีขาดตกบกพร่องน้องก็พิสูจน์ให้พวกเราเนี่ยเห็นมาแล้วนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้อุ้มอิมเองครับทุกคนก็ดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับก็มีการเปิดทีวีดูอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยพ่อแหลมก็กำลังพูดอยู่นะครับอุ๋งอิ๋งก็กำลังพูดอยู่นะครับกับการออดิชั่นในครั้งนี้ก็ถือว่าจัดดีมากๆนะครับเป็นทีมงานภูไทยสตูดิโอเนาะในการมาแบบว่าถ่ายทอดสดในครั้งนี้แล้วคนชมแบบว่าโอ้โห สองหมื่น กว่าคนเลยทีเดียวครับกับการออดิชั่นเห็นไหมครับทุกคนใครที่มาออดิชั่นในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าคุณเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาเลยนะอ่าหากโดนตาโดนใจ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะอย่างที่บอกว่าฐาน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนก็เขาเยอะมากเลยนะเป็นหลักล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ว่าอะไรมาออดิชั่นในวันนี้นะครับนะก็ถือว่ามีชื่อเสียงเลยนะใครที่ผ่านเข้ารอบวันนี้ก็มาลุ้นนะครับเอาใจช่วยกันเนาะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะวันนี้น้องหญิงหญิงน่ารักมากๆนะครับทุกคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยครับทุกคนแล้วก็เสียงดีมากวันนี้อุ๋งอิงบอกว่าขอไปอยู่วงหนึ่งได้ไหมสำหรับน้องหญิงหญิงนะครับยักษ์ขาวต่างๆครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปิดวาร์ปกันเนาะทุกคนวันนี้เสียงดีมากเลยนะคนนี้คือแบบนะเสียงร้องดีแล้วก็บุคลิกดีมากพี่เน็กนฤพลเนี่ยก็ชื่นชมเลยนะครับว่าโอ้โห นะพี่เน็กเนี่ยชื่นชมเลยว่าหนูมีของแล้วก็พร้อมแล้วที่จะเป็นศิลปินนี่แกอาจจะแบบปรับปรุงนิดหน่อยในเรื่องของการลำนะทุกคนลำแบบออกจมูกนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับสำหรับน้องหญิงหญิงอุ๋งอิงก็มีการคัดเลือกด้วยนะอยากจะให้พี่คนนี้เนี่ยไปอยู่ที่วงหมอลำนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ช่วงนี้นะทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมข่าวกระแสได้โดยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและไม่ข้ามโฆษณานะคะ